บางทีเนี่ยสังคมเราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยไปคาดหวังกับพระมากเกินไป คิดว่า เราลืมไปว่าบุญคืออะไร
อืม
เมื่อกี้เราคุยกันว่าบุญคืออะไร
โอเคครับ
บุญก็คือ
ความ
การที่จิตคิดอยากจะช่วยคนอื่นเนี่ย เช่นทานบุญมาเกิดมาจากอะไรบ้าง
ครับ
ทานศีลภาวนาทานเราทำเองไหม
ครับ ครับ ทานเราทำเอง
ศีลรักษาเองไหม
รักษาเอง
ภาวนาเราทำเองไหม
ทำเอง
อ้าวเนี่ยบุญสามอย่าง
ทำเองหมด
อ้าวแล้วไปพึ่งอะไรกับพระ พระองค์นั้นทำไม่ดีองค์นี้ทำไม่ดีแล้วเรามาใจสมองว่า
อ่าอ่า อ๋อ
แล
อ๋อ้
วมันเกี่ยวอะไรกับเราเนี่ยมันได้อะไรกับเราเนี่ย
มันหมายถึงว่า <laughs> เออเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วคือ
มันคนอื่นนะ เราทำเองล้วนๆเลย นักบวชทางพุทธศาสนาไม่ใช่คนที่ขายตั๋วขึ้นสวรรค์ไม่ใช่ขายตั๋วนิพพาน
อ่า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 
เราไม่ใช่ว่าเอาเงินมาบริจาคให้พระแล้วคุณจะไปอย่างนั้นอย่างนี้จะไม่เอาเงินมาซื้อนิพพานผลนิพพานเอาเงินมาซื้อ
อ่า อ่าอ่าอ่า ติดสินบนติดสินบนนะ
สวรรค์มันไม่ใช่ติดสินบนพระมันไม่ใช่
อ่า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 
ไอเอาไปให้พระที่มีกิเลสก็ไม่ใช่อย่างนั้นน่ะกัน
อืมอ่าอ่าพูดถึงถ้าในแง่นี้ก็เหมือนถึงว่าพระก็แค่ผู้ปฏิบัติองค์หนึ่งเหมือนกันอ่า
คนหนึ่งเท่ากันกับเราเนี่ยแหละ
เท่ากันเท่ากันเนาะ
เพราะทานศีลภาวนาเราทำเองทานคืออะไร
อืม
ทานคือการรู้จักเสียสละแบ่งปันเมื่อไหร่ที่เรามีเห็นแก่คนอื่นแล้วอยากจะช่วยเขา
อืม อ๋อถ้า
มีใจคิดสาธารณะอยากช่วยเขาศีลคืออะไรศีลคือความปกติการรักษาอะไรมั่งความปกติ ขนบธรรมเนียมการรู้จักรักษากฎหมายของสังคมการรู้จักรักษาจรรยามารยาทต่างๆนี่รู้เป็นศีลทั้งหมดเลยการภาวนาคืออะไรภาวนาแปลว่าทำให้ดีขึ้นการเรียนการศึกษาการฝึกอบรมการฝึกอบรมกายใจก็เป็นภาวนาทั้งหมด
อืม ครับ อยู่ที่ตัวเองจริงๆคือไม่ได้อยู่ที่พระไม่ได้อยู่ที่ใครทั้งนั้นแหละความจริงของตัวเองใช่ไหมความจริงของตัวเอง
เรื่องของตนเอง ใช่การเห็นธรรมชาติ